สำหรับในการประชุมรอบนี้นะครับประธานเฟดแล้วก็ผู้ว่าการธนาคารต่างๆก็เน้นย้ำพูดเกี่ยวกับเรื่องอัตราดอกเบี้ยนโยบายให้อยู่ในกรอบที่วางไว้ได้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Treasury Talk นะครับวันนี้พบกับผมสกุลบุญดีสกุลโชคนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้นะครับเราจะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการประชุม Jackson Hole ซึ่งเป็นการประชุมที่สำคัญเลยเมื่อวันที่ 24 ถึง 26 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับก่อนอื่นนะครับคุณผู้ฟังคงสงสัยว่าการประชุม Jackson Hole เนี่ยมันมีที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับเพราะคงได้ยินหลายๆคนพูดถึงกันเกี่ยวกับการประชุมนี้นะครับ การประชุม Jackson Hole นะครับเป็นการประชุมประจำปีของธนาคารกลางสหรัฐเฟดนะครับที่จัดขึ้นในช่วงปลายปลายเดือนสิงหาคมนะครับแล้วธีมในปีนี้ก็คือ Structural Shift in the Global Economy หรือว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจของโลกนะครับในการประชุมรอบนี้นะครับถือเป็นการประชุมที่สำคัญเลยเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการประชุมที่มีแต่ธนาคารกลางสหรัฐมาร่วมนะครับแต่ว่าเรียกได้ว่าเป็นการประชุมที่มีทั้งภาครัฐภาคเอกชนตลาดการเงินทั้งหลายนะครับมาเข้าร่วม ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าผู้ว่าการธนาคารกลางของประเทศอื่นๆที่สำคัญทางแถบทวีปยุโรปแล้วก็ทางแถบเอเชียด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีทั้งอาจารย์นักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์นะครับจากพวก Harvard หรือ Stanford ต่างๆเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งคนเหล่านี้นะครับก็จะมาแลกเปลี่ยนมุมมองกันทางด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เป้าหมายของธนาคารกลางต่างๆเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในช่วงนั้นๆนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้น การประชุม Jackson Hole เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับในปี 1978 ตอนนั้นน่ะก็จะเป็นการประชุมเล็กๆเป็นเวทีให้ผู้เชี่ยวชาญมาถกประเด็นทางเศรษฐกิจซึ่งช่วงสมัยอดีตตอนนั้นนะครับส่วนมากนะก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องพวกภาคการเกษตร แล้วก็ตั้งแต่ปี 1982 เป็นต้นมานะครับก็เริ่มชิฟมาเริ่มมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนโยบายทางการเงินที่สำคัญจนทุกวันนี้การประชุม Jackson Hole นะครับก็เป็นการประชุมในแวดวงการเงินเศรษฐกิจติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็ติดตามว่าถ้อยแถลงของประธานเฟดเนี่ยจะส่งสัญญาณนโยบายทางการเงินยังไงนะครับในตลาด ยกตัวอย่างเช่นนะครับในการประชุมเมื่อปี 1997 นะครับก็เป็นเวทีที่ถกปัญหาเรื่องเกี่ยวกับวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับซึ่งตอนนั้นเราก็มีส่วนร่วมที่สำคัญนะครับจนมาถึงปี 2008 นะครับก็เป็นวิกฤตเรื่องซับไพรม์นะครับสำหรับในการประชุมรอบนี้นะครับปี 2023 ประธานเฟดแล้วก็ผู้ว่าการธนาคารต่างๆก็เน้นย้ำพูดเกี่ยวกับเรื่องอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีกนะครับว่าจำเป็นต้องปรับขึ้นนะครับเพื่อที่จะคุมเงินเฟ้อให้อยู่ในกรอบที่วางไว้ได้นะครับ แม้ว่าไอ้การปรับขึ้นดอกเบี้ยตัวนี้มันจะส่งผลกระทบนะครับกับการเติบโตทางเศรษฐกิจ ถ้าฟังชัดๆเลยนะครับเจอโรม พาวเวลเนี่ยเขาแถลงในการประชุมวันที่ 25 สิงหาคมนะครับว่าเฟดอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยนโยบายอีกจนกว่าจะกดอัตราเงินเฟ้อให้ลงมาอยู่ที่ 2% ได้นะครับแม้ว่าเงินเฟ้อที่เริ่มลดลงแล้วเนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ดีก็ตามนะครับแต่อัตราเงินเฟ้อที่ลดลงมาเนี่ยก็ยังถือว่าสูงกว่าอัตราความคาดหวังของเฟดที่ 2% อยู่ดี และเฟดเองนะครับก็ยอมรับว่าไอ้การดำเนินดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันมีความเสี่ยง2ด้านก็คือทำมากไปหรือว่าทำน้อยไปนะครับถ้าทำน้อยไปก็คือจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยอยู่สูงกว่าเป้าหมายเยอะแล้วเฟดเองก็ต้องใช้นโยบายทางการเงินเพื่อที่จะกำจัดเงินเฟ้อออกไปนะครับกระทบกับการจ้างงานแล้วก็กระทบกับเศรษฐกิจแต่ถ้าทำมากไปก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยได้รับผลกระทบโดยที่ไม่จำเป็นนะครับยังไงก็ดีนะครับในการประชุมรอบนี้นะครับทางพาวเวลก็ไม่ได้ส่งสัญญาณชัดนะครับว่าจะลดดอกเบี้ยเลยนะครับแล้วก็ในการประชุมครั้งถัดไปเนี่ยส่งสัญญาณว่าเฟดจะใช้ความระวังมากขึ้นนะครับว่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อหรือเปล่าโดยที่จะตรึงดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงไว้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ติดตามตัวเลขทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งคุณผู้ฟังครับหลังจากการประชุม Jackson Hole รอบนี้ที่ผ่านมานะครับนักลงทุนก็จับสัญญาณว่าไอ้ถ้อยแถลงต่างๆที่พูดออกมาเนี่ยมีความคาดการณ์ว่ายังไงนะครับโดยที่ตลาดก็คาดว่าเฟดเองก็มีแนวโน้มที่จะตรึงดอกเบี้ยนโยบายไว้ในช่วงการประชุมในเดือนกันยายนนี้นะครับแล้วก็ในการประชุมครั้งถัดไปก็อาจจะตรึงดอกเบี้ยนโยบายไว้ในระดับสูงเหมือนกันที่ 5.25 ถึง 5.5% นะครับ และคุณผู้ฟังและนี่ก็คือสรุปประเด็นสำคัญนะครับในการประชุม Jackson Hole ที่เกิดขึ้นนะครับโดยที่คุณผู้ฟังนะครับสามารถติดตามข่าวความเคลื่อนไหวเศรษฐกิจโลกที่สำคัญได้ในรายการ The Treasury Talk ผ่านทาง Bangkok Bank SME Podcast นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ